ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่14มีนาคม68ลาวพัฒนาออก781 177ครับเลขล่างก็ออก11เนาะพี่น้องเนาะ เป่าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง หลายอาจารย์ก็บ่ได้จับเลขเป่าให้ได้อพี่น้อง นี่นะครับ วันศุกร์ที่14มีนาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด7กับ8ก็มา7เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็น77ครับชุดวิ่งเพิ่นก็6 7 8 1 2 3พี่น้อง11ก็มา77ก็มาแต่ว่าจับคู่บ่มีนะพี่น้องเลขเป่า นะครับ จับคู่หลุดไปนะพี่น้องเนาะ ฮะบ่ว่ากันมีเขามีหลุดนะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาตามต่ออีก กับลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะพี่น้องเนาะ ครับ ใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง วันจันทร์ที่17นะครับ
เฮ้ย เฮ้ยท่านได้เก็บอีกอ่ะ
ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง ครับชุดเต็มเพิ่นได้พี่น้องเด้อชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นมี ครับ7 8 9 2 3 4นะครับ ครับนี่คือชุดวินเป็นพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่พี่น้อง82 83 84 92 93 94นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เซียนหนองคายเน้นให้ที่82 83 92 93นะครับ ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนว่า มันมีตัวเกาะบ่ บ่ หามีตัวเกาะ
กันนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
72 73นะครับ ครับเอาพี่น้องมักสอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะพี่น้องเนาะ เอาพอแต้มขออวยพรคอยปังๆเด้องวดนี้ ครับ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 พี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นก็7 8 9 2 3 4นะพี่น้องเนาะ ครับเหลืออีกตัวหนึ่งค่อยเต็ม9ตัว <laughs> เหลือ 7 4เอาตัวกันตัวบวกกันกับเบิ้งไว้ได้พี่น้องเด้อมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับประเด็นให้ 8 2 8 3 9 2 9 3 กัน 7 2 7 3นะครับ หาควายเข่าคอยให้ปังๆนะพี่น้องเนาะจะได้สกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำนะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม